สามสองหนึ่ง สวัสดีเชียงคานครับ เจอกันครับเชียงคาน เบิ่งพี่น้อง ดูต่างประเทศพี่น้อง พี่น้องต่างประเทศเด้อทางพุ่น สปป.ลาวเด้อทางพุ่น มื้อนี้เฮามาแคมป์อยู่เชียงคานครับดูบรรยากาศ ตะวันกำลังตกดินพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศแคมป์ ค่ำคืน มีแคมป์นะครับโน่น สมาชิกแคมป์วันนี้
ในกล่องข้าวเมื่อกี้ที่เราถือมา
สมาชิกเรามาแคมป์อ่าเรามีแขกรับเชิญมาจากนครศรีธรรมราชครับผม ของจริง ของจริงนะฮะไม่ได้พูดเล่นมาจากนครศรีธรรมราชเลยนะฮะจากจากไหนนะฮะเอาสำเนียงใต้หน่อย เรื่องแหลงใต้หน่อยสิมาจากใต้ จังหวัดอะไรเอ่ย
นคร
นคร
นครศรีธรรมราช
นครศรีธรรมราช ส่วนผมก็เดี๋ยวมาจากนครนะครับนครขอนแก่นเด้อ เอาลงมาเบิ่งน้ำโขงครับ โอ้ยมีเรือนักท่องเที่ยวพร้อมผมโอ้หมดกุ๊บ เย็นดีบ่ เย็นดีไหม โชคดีโชคดีปลอดภัย มันเป็นหม่องอันแพหาปลาครับแพหาปลาเพิ่นริมโขง มาแรกคนจะมาอาบน้ำนี่แหละ หมดกุ๊บ นู่นอีกหลังหนึ่ง อีกหลังหนึ่งครับ หลังหนึ่งทั้งคนเด้อ หลังมาอีก เรากำลังนั่งรถสกายแล็บสามล้อไปเข้าไปเบิ้งไอ้ถนนคนเดินครับ
เต็มพอดี คนเดินจ้า
ร้อยนะครับเนาะ ครับ ไปเลยไอ้ ค่าเสียหายคนละจักบาทได้
คนละสามสิบครับ
จัดไป
โอเค
บุญพาวาสนาส่งเด้อ
แง่กันบ่ทางนี้คือบ่
บ่แย่บ่แย่
ตัวเล็กมานี่ตัวเล็ก พี่ได้มารัดกัน โอ้ย
ว้าวว้าว
โอ้เย็นเย็นเย็น
บุญพาวาสนาส่งเด้อได้ขี่รถสกายแล็บได้ขี่รถสามล้อ สุดตีกระดิกแมวพี่น้อง โอ้เย็น เก็บหมวกเก็บอะไรไว้เด้อมันจะบินหนีเด้อ
สกายเลยด้วย
บางสถานีถึงกันหนาว
ลมหนาว
บ่อยากลงไป
ไปเลยครับ
ไปไปกันเบิดอะ มีพ่อมีอีแม่อยู่หลัง ลงไปก่อน
ตะเวนกำลังสิลับฟ้าพี่น้องบัดนี้เขาลงมาเบิ่งบรรยากาศข้างล่าง แก่งวัดใหญ่พะนะ
นี่อันลงไป
เชียงคานอหย่างนั้นน่ะ เชียงคานสองการเวลาบื้อ อันนะว่า คุณเด้อใครขึ้นคานใครอยากลงคานก็ไปนั่งนู่นเด้อชิงช้าชารีน อุ้ยแสงสุดท้ายของวันพี่น้องเบิ่งโอ้งามครับพี่น้อง แสงสุดท้ายของวันที่เชียงคานเด้อมื้อนี้ งามคักเบิ่งดูพุ่น แสงสุดท้ายที่เชียงคานครับฝั่งนู้นก็สปปลาวเด้อพุ่นฝั่งทางนู้นสปปลาวพี่น้องฝั่งลาวเด้อ พี่น้องฝั่งลาวได้รับได้ชมอยู่ส่งเสียงมาได้เด้อมวนกุบบ่ปีใหม่พี่น้องทางฝั่งลาวหั่นนะ โอ้งามคักพุ่น แสงสุดท้ายของวันของที่เชียงคานไหมปัดโธ่ งามแท้วะ งาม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  แสงสุดท้ายของวัน โอ้งามครับพี่น้อง มักแสงสุดท้ายนี่แหละ เดี๋ยวสักครู่เฮาจิกผ้าขึ้นไปถนนคนเดินพี่น้องเบิ่งแสงสุดท้ายก่อนงามแห้งครับ เอ้าก็บอกแล้ว โอ้นี่ร้านขายแมส เป็นอะไรแล้วขอเพิ่นว่าหั่น ไม่ได้ขอแต่ถามซื้อเพิ่นเพิ่นว่าบ่มีขายแต่จะเอาให้ เพิ่นใจดีใจดี
ไม่ค่อยได้คุยกับเขาเขามา
โอ้ยมาถึงทางแล้วเฮาหักกันพะนะปาดคือหักกันแท้ จ้าเอ๋ เอ้ยรักกันเนาะ หักกันเข้าไปดื่มจังหน่อยวะเด้อ <laughs> ครึ่งหกโมงเลยนะหกโมงครึ่งว่ะ
อะไร หิวยังอ่ะ
โอ้คนเยอะหลายพี่น้องบาดเลย คักขนาด คนหลายคัก อันนี้มายางถนนคนเดินครับพี่น้อง
ขนมปังเนื้อหมูนะครับกรอบอร่อยนะครับเชิญครับร้อนๆนะครับ
ถนนคนเดินพี่น้องมีแต่คนอีหลี กำลังจะ กำลังจะถึงหกทุ่มนะครับ เริ่มจุดพลุกันแล้วเด้อ สวยงามตามท้องเรื่อง อ้าวสวย สวยครับสวย โอ้สวย โอ้ยสวยงามจ้า โอ้ สวยจังโว้ย โอ้ จะจอดงามงามงามพี่น้องเอา มาเบิ่งเด้อ ที่นี่เชียงคานครับ มาเบิ่งเด้อมาเด้อ เดี๋ยว เอามาดูเอาพี่น้องเอ้ยมาเด้อ โอ้มันก็หกทุ่มห้านาทีแล้วเนาะ สมควรจะหมดแล้วผู้ ครับสวัสดีของเสาร์วันที่หนึ่ง สองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับ สวัสดีท่านพี่น้องชาวไทยและชาวลาวเด้อ แสงแรกของปีครับผม แสงแรกของปีเด้อปีกระต่าย เช้านี้ที่เชียงคานเด้อเนี่ย บรรยากาศตอนเช้าครับ หนาวๆเย็นๆ ครับขั้นตอนเฮาสิออกลาวไหมครับเฮามาเฮ็ดใบผ่านแดนอยู่กับอำเภอก่อนเด้อ แล้วเพิ่นสิให้ใบอันนี้มาคันผู้ใดมีผู้ติดตามไหมครับมัน รับรองบุตรเด้อรับรองอันนั้นนี่เพิ่นสิให้ใบแบบนี้มาครับนี่ นี่นี่นี่แบบนี้แหละเพิ่นสิให้ใบแบบนี้มานี่ พูดอะเฮาสิข้ามแดนครับเฮาสิไปสปป.ลาวได้บัดนี้ เฮาสิไปเที่ยวต่างประเทศกันได้บัดนี้ อ่า แล้วเฮาก็จะไปติดต่อกรมศุลกากรอีกเที่ยนึงครับเข้ามาอำเภอก่อน นี่ทีมงานเฮาคณะเราตัวเพิ่นว่าสินี่ บัดนี้เฮา สิพาไปสปป.ครับบัดนี้ไปติดตามกันเลยครับ ครับบัดนี้เฮาผ่านกรมศุลกากรมาแล้วเฮาก็สิลงเรือนะครับข้ามไปพุ่นเด้อสปป.พุ่นละครับราวเฮาพุ่นละโอ้ยราวพุ่นนะ ติดล้อเรืออะไรแท้สปป.ลาวครับ โอ้ สมุนไพรกับพี่พุ่นโอ้ยต้นสมุนไพรถ่ายต้นสมุนไพรกันดอก สวรรค์ต้นสมุนไพรพี่น้องเบิ่ง สมุนไพรอยู่ข้างของพี่น้องสมุนไพร ขั้นตอนการเดินทางข้ามไปสปป.ลาวนะครับ โดยใช้หนังสือผ่านแดน ถ้าต้องการพักค้างคืนอยู่ในสปป.ลาวต้องแจ้งให้ตม.ลาวรับทราบอยู่ได้ สองถึงสาม วันหากเกินกว่า อนุญาตจะถูกตม.ลาวปรับวันละสองร้อยบาทนะจ๊ะ ตามนี้ครับผมเฮาต้องศึกษาดีเด้อ ตอนนี้เฮากำลังนั่งเรือข้ามโขงครับสิไปสปป.ลาวเด้อบัดพี่น้อง เด้อบัดเข้าไปแล้วเด้อบัด เราจะไปเที่ยวต่างประเทศแล้วเด้อบัดเนี่ย น้ำโขงครับน้ำโขง บายบายประเทศไทยเด้อ
เอาไปเห็นกัน
ครับบัดนี้เฮานั่งสกายแล็บอยู่ที่สปป.ลาวเด้อบัดนี้ บ่ฮอดลาวแล้วเด้เฮาบัดนี้ เออบ่ฮอ ลาวแล้ว เขามาเที่ยวต่างประเทศเลยเนี่ย เห็นบ่เขามาเที่ยวต่างประเทศแล้วเด้อ คุณ อันนี้สองคนนี้มาจากดูเนี่ยเกือบมาเลเซียมาเลเซียดูเนี่ย แต่มาเที่ยวสามประเทศนะเนี่ย ผู้ร้ายครับแดนป่ะเนี่ยสามคนสามประเทศเลย เขามาฮอดห้านอาหารนั่นทั้งสปปลาวเลยเด้ เดี๋ยวเด้อบัดนี้เฮา อันนี้เฮากำลังมาอยู่ห้านอาหารห้านอาหารห้านอาหารยังก่อนล่ะ
มีกีตาร์ภาษา
ฮะ
กีตาร์ภาษา
มือกีตาร์ปะซัก
วิจิตตา
เอียงฟังบ่รู้เรื่อง
วิจิตตา ป่าสัก
โอ้ ผมก็ฟังบ่รู้เรื่อง บีบกีตาร์ป้าซัก
วิจิตราสนาบ้าน
อ๋อ ก็บอกยากเนาะว่าเลยโอ้นิกิตราโอ้ภาษาปากีสก็มีโอ้นิกิตรารีสอร์ทเออ
พ่อนั้น
อันนี้ผักทั่ว
ไหนอ่ะ อ๋อ
ว่าหาแบบ
คาราบาว
ผัดหมี่ไว
ครับตอนนี้ทุกคนกำลังงงกับเมนูอาหารของสปปอยู่
ผัดไวไว
ๆผัดผัดลาบมิก
ฮะ
เออเอาเอา
ผัดผัดลาบมิตร
เอากำลังสับสนกันอยู่
ผัดเนื้อ
ผัดรวมมิตรอันนี้
เออผัดรวมมิตร
ผัดผักรวมมิตร
ผัดเนื้อ
นี่เด้อผู้ใด สิมาเนี่ย
วิว
สิมากิน
ผัดลาบทะเล
อ่านไหมอาหารอยู่สปปไหม
ร้านนี้เหรอ
ร้านยังก่อ
ร้านจินตนา
โอ้
นิตยา
อะไรนิตยาอันนี้เหรอ
นี่เหรอ
โอแมน
ตำรวมมิตรทะเล
นิจิตา
วิจิตา
เออ
ตานิจิตา
นิจิตา นิจิตารีสอร์ทนี่เด้ อืม เด้อเฮามาอยู่สปปลาวเลยตอนเนี้ย เบิ่งถนนหนทางเพิ่นโอ้ อยู่ใน วัดแถวสปปลาวครับ ครับอันนี้เฮาสิมาไหว้ พระอยู่วัดทางสปปลาวครับ
เอาถ่ายถ่ายรูปหน่อยเร็วถ่ายหลับผู้ใดถ่าย
งามงามเด้เพิ่นก็
ถอดถอดเกือบ
อ่า ศิลปะวัฒนธรรม รูปอ่านี่ก็คือกันกับทางไทยเฮาล่ะครับ ศิลปะหัตถกรรมอิหยังซี้แหมคือกันกับของไทยเฮาครับ เนี่ย โอ้โอ้ลื่น
เออใช่อยู่ตรงนี้ได้อยู่ เออห้ามเหยียบธรณี
ผู้หญิงขึ้นได้ใช่ไหมคะ
แล้วเราก็กราบลงตรงนี้
โอ้ สถาปัตยกรรมงามขึ้นกับของไทยเฮาครับ งามคือกันเลย คือกันเลยนี่คือกันกับเมืองไทยเฮานี่แหละ พระพุทธรูปเพิ่นก็ งามงาม ภาพจิตรกรรมฝาผนังเพิ่นก็งามงามคือยังฟังไทยเฮาล่ะครับนะ งาม คือกันเลย องค์พระพุทธรูปเพิ่นก็ งามคือกันกับ ทางไทยเฮาล่ะ งามคือกันครับ สวยสวยครับงาม เมื่อก่อนเด้อสปปเฮา บาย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  บายบายสปปเด้อ
มันแรงกันมากขึ้น
เรือดับแล้วเรือดับแล้ว บายบายสปปลาวเด้อ บายบายเด้อ เบิ่งน้ำโขงพี่น้อง เบิ่งน้ำโขงกันเด้อเฮา อาดุนฟังไทยเฮาเด้อฟังดุนฟังไทยเฮา ฟังนี่สปป